มาแล้วค่ะ ขวัญมานี่แล้ว ขวัญมาก่อน มาแล้วน้องขวัญเด็กราชมงคลค่ะ คนสวยสวยๆ อ้าย โอเคค่ะเอาลนลนเก็บเก็บเอาลนอีกลูกเก็บ เก็บเก็บเก็บ
พี่หนูเอาให้เขาหน่อย
ได้เอาอันสูงเนาะโอเคเอานี่อีก
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าพึ่งดิ
สวยๆกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันกลัว
เดี๋ยวอย่าพึ่ง
เอา ขวัญคนสวย มัน
เอาลูกมา จับหน่อย
จับหน่อย อันนี้มันหลุดเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนกลับค่อยแวะใหม่
มาให้นะ
โอเค ไปแล้วตุมูตุมูไปแล้วจุดก้นบิด ใช่โตไว ไปแล้วเด็ก ตัวเล็กนี่ไงที่ขี่ น้องลูกครึ่ง น้องขวัญคนสวย ไปเจอที่งานช้างครับ ทิ้งเราตลาดน้ำเลยน้องเรา ไปแสดง นี่ค่ะเช้านี้มาเที่ยวกันนะคะมอราชมงคลเปิดแล้วค่ะ งานช้างปิดแล้วมางานตลาดน้ำนะคะ ไปแล้วไปแล้วคนสวย น้องขวัญ เด็ก มอเด็กมอ น่ารัก นี่ค่ะบรรยากาศเช้าๆนะคะ ตลาดน้ำนะคะ มาหาซื้อกล้วย ซื้อยำ ซื้อต้นไม้กันนะคะ เช้านี้ <laughs> กับต้นไม้สวยๆเสื้อผ้ามือสองก็มีนะคะ มือหนึ่งก็มีสวยๆ กลางอ่ะนู่นบอล พาไปดูบอลสวยๆหน่อย <laughs> เด็กก็มีค่ะ นี่ค่ะต้นไม้ไม่แพงนะคะร้านนี้ <laughs> นี่คุณชายก็มานะคะ คุณชาย เยอะเลย อันนั้นก็เยอะ ค่ะ โอ้ยต้นเบิ่มเลยสวย แดงเต็ม สวยมาก พี่ต้นชายนี่เท่าไหร่อ่ะคุณชายเล็กเนี่ย
คุณชายมี3กับ2จ้ะ
3 กับ 200 ไป200เลยนะคะ เปิดแล้วค่ะ ตลาดน้ำม.ราชมงคล ต้นไม้ถูกๆบอลถูกๆเสื้อผ้าไม่แพงนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ กับหลวงปู่ดุลนะคะ <laughs> ค่ะ สวยดีกางเกงยีน
เด็กไปหาอะไรกิน
กล้วยไหมคะยำไหมคะ <laughs>